สวัสดีค่ะมื้อนี้ชวนกินข้าวอีกแล้วค่ะมื้อนี้เมนูแบบจัดเต็มเด้อค่ะเมนูแบบแซ่บๆค่ะลาบเป็ดค่ะลาบเป็ดแล้วก็ต้มเป็ดแล้วก็ผักเต็มถาดค่ะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวนำกันอันดับแรกก็ขอซดก่อนกินต้มก่อนค่ะอืมอร่อยมากค่ะแล้วก็ได้กระเทียมโทนค่ะอันนี้กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งค่ะกรอบผักเต็มเต็มแกงอืมหอมเขือก็ได้มะเขือมันก็กรอบอืมซดน้ำแบบจวดๆค่ะอืมแซ่บคักค่ะหอมก็แบบอะไรอันนี้มะเขือพวงอืมอืมกรอบ กินข้าวมีน้ำซุปนี่ดีค่ะ แบบว่ากินง่าย อันนี้ แถวบ้านเขาจะเรียกว่าผักอีหยังนะ ผัก จำชื่อบ่ได้ลืม แต่ว่ากินกับป่นกับลาบแซ่บ ผักหนอกอืม แถวบ้านเรียกผักหนอกค่ะ บ่รู้ว่าทางอื่นเรียกหยัง คล้ายๆใบบัวบกค่ะแต่ว่าบ่แม่น อืม แซ่บ อืมแซ่บคัก เราผักลงไปเลยค่ะ อ่อน กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งอ่ะ เป็นแบบ อืม แบบแซ่บ อืม แซ่บค่ะ อืม มันต้องเต็มๆแบบนี้ค่ะ ต้มเป็ด เนื้อแบบเปื่อยค่ะ เปื่อยค่ะ อืมอร่อยมาก อืม อืม วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ